กยท.เคาะแล้วส่วนต่างชดเชยรายได้ยางพารา งวดที่ 4 พร้อมจ่ายเดือนนี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ การยางแห่งประเทศไทย กยท.เคาะตัวเลขส่วนต่าง ชดเชยรายได้ชาวสวนยาง โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่ 3 งวดที่ 4 ยอดชดเชยรวมกว่า 647 ล้านบาท พร้อมจ่ายชาวสวนยางภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ นายณกร ตันกะวิรพัฒน์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ระยะที่ 3 ดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง งวดที่ 1 เดือนตุลาคม และงวดที่ 2 เดือนพฤศจิกายน 2564 แล้ว ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2564 และงวดที่ 3 ประจำเดือนธันวาคม 2564 ได้เริ่มโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรชาวสวนยางแล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา โดยยอดโอนรวมแล้วกว่า 2,000 ล้านบาท และล่าสุด กยท.ได้กำหนดราคายางพาราอ้างอิงในงวดที่ 4 ดังนี้ ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 54.96 บาทต่อกิโลกรัม ชดเชย 5.04 บาทต่อกิโลกรัม ราคาน้ำยางสด DRC 100% อยู่ที่ 52.64 บาทต่อกิโลกรัม ชดเชย 4.36 บาทต่อกิโลกรัม และราคายางก้อนถ้วย DRC 50% อยู่ที่ 23.53 บาทต่อกิโลกรัม จึงไม่ชดเชย เนื่องจากราคาขายยางก้อนถ้วยสูงกว่าราคาประกันที่ตั้งไว้ โดยคาดว่าพร้อมจ่ายส่วนต่างงวดที่ 4 ยอดรวมกว่า 647 ล้านบาท ให้เกษตรกรภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ผู้ว่ากยท.กล่าวเสริมว่าขณะนี้ความต้องการใช้ยางของโลกมีแนวโน้มที่สวนทางกับผลผลิตยางในตลาดทำให้เกิดการขาดแคลนด้านวัตถุดิบ สาเหตุมาจากการขาดแคลนแรงงาน รวมถึงอุตสาหกรรมด้านยางพารา กลับมาขยายตัวเพิ่มขึ้นมาก ซึ่งกยท.จะมีมาตรการเข้ามาสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง ไม่ต้องเร่งโค่นยางเก่า แต่สามารถเพิ่มรายได้จากต้นยางเดิม โดยกยท.สนับสนุนปัจจัยการผลิต รวมทั้งส่งเสริมนวัตกรรมทำให้มีน้ำยางเพิ่ม มีผลผลิต ส่งออกสู่ตลาด เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านจงโชคดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ